ยางแต่ละประเภทเหมาะกับรถไฟฟ้าแบบไหน เรื่องที่สำคัญรองลงมาจากเรื่องของแบตเตอรี่ ก็คงไม่พ้นเรื่องของยาง เพราะยางเป็นตัวขับเคลื่อนรถไฟฟ้า และยางยังทำหน้าที่แบกรับน้ำหนักของตัวรถ ซึ่งในการใช้งานเราก็ควรรู้ว่าควรเลือกยางแบบไหนให้เหมาะสมกับรถไฟฟ้าของเรา อูโกทิปวันนี้จะมาแนะนำเรื่องของยางให้รู้กันค่ะ ขนาดของยางจะมีที่ใช้กันทั่วไปจะเป็นขนาด สิบแปด คูณ แปดจุดห้าศูนย์ ขีดแปด และ สองศูนย์ห้า ทับห้าสิบ ขีดสิบ ความหนาของยาง รถกอล์ฟที่ใช้กันในปัจจุบันจะมีสองความหนา คือ สี่พาย และ หกพาย ความหนา สี่พาย จะเหมาะกับรถกอล์ฟประเภท สองถึงสี่ ที่นั่ง เพราะจะรับน้ำหนักได้ไม่มาก ความหนา หก พาย จะเหมาะกับรถกอล์ฟ หกถึงแปด ที่นั่ง ที่จะเป็นรถกอล์ฟที่มีการรับน้ำหนักมาก ใช้การบรรทุก เช่น รถกอล์ฟที่มีการรับส่งผู้โดยสารตามโรงแรม สนามบิน โรงพยาบาลเป็นต้น ลักษณะของยางแต่ละแบบ ยางสำหรับขับขี่ทั่วไป หรือยางนุ่มเงียบ เป็นยางรถกอล์ฟแบบที่ใช้กันมากที่สุด ผิวสัมผัสหน้ายางจะมีการกระจายแรงกดแบบสม่ำเสมอ ช่วยลดแรงกระแทกได้ดี มีการเสริมเนื้อยางพิเศษบริเวณแก้มยาง ช่วยในการลดแรงสั่นสะเทือน ทำให้รู้สึกถึงความนุ่มสบาย มีความเกาะถนน ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ ยางออฟโรด หรือยางยกสูง เป็นยางที่ออกแบบมาสำหรับสไตล์การขับขี่แบบ adventure เพื่อประสิทธิภาพในการขับขี่ ยางประเภทนี้จะเป็นยางที่แข็งแกร่ง เหมาะสำหรับพื้นผิวขรุขระ ไม่ว่าจะเป็นพื้นทราย ลุยน้ำ ทางลาดชัน มีแรงเกาะถนนเป็นเยี่ยม เพราะดอกยางได้ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะ วิธีการดูแลยางรถกอล์ฟไฟฟ้า หมั่นตรวจเช็คลมยางของรถกอล์ฟไฟฟ้าเป็นประจำ ควรให้แรงดันลมยางอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ พี เอส ไอ ถ้าไม่ได้ใช้งานเป็นประจำ ให้ขยับรถสัปดาห์ละครั้ง เพื่อให้ยางได้เปลี่ยนจุดรับน้ำหนัก หากต้องจอดทิ้งไว้นานๆ ไม่ควรจอดในพื้นผิวที่มีอุณหภูมิสูง จะทำให้ยางเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติ เช่น หน้ายางแตกลายงา เกิดรอยร้าว เลือกประเภทยางให้เหมาะสมกับการใช้งาน และพื้นที่ที่ต้องใช้งาน ไม่บรรทุกน้ำหนักเกินมาตรฐานของรถกอล์ฟไฟฟ้าที่ผู้ผลิตกำหนดไว้ เพราะจะทำให้หน้ายาง รับน้ำหนัก และสัมผัสพื้นถนนมากเกินไป เห็นไหมคะว่า เรื่องของยางก็สำคัญ เพราะยางเป็นตัวที่ขับเคลื่อนรถไฟฟ้าของเรา หากเราทราบและเข้าใจ รวมถึงการดูแลรักษาที่ดี จะทำให้เราได้ใช้งานรถกอล์ฟไฟฟ้าได้อย่างยาวนาน และไร้ปัญหากวนใจ แต่หากพบปัญหาเกี่ยวกับรถกอล์ฟไฟฟ้า ทีมช่างมืออาชีพจาก อูโกเซอร์วิส พร้อมให้คำแนะนำปรึกษาและบริการนะคะ เพียงแค่แอดไลน์ทางนี้เลย อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามใน Facebook และ YouTube เพื่อติดตามสาระน่ารู้เรื่องรถกอล์ฟไฟฟ้าใน UGO Tips กันนะคะ ส่วน UGO Tips วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการใช้รถไฟฟ้านะคะ สวัสดีค่ะ
อูโก